สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ตอนนี้เรามาอยู่ใน สวนทุเรียนนะครับ ทุเรียนแลนด์ ซึ่งภายในนะครับนี่อยู่ในศูนย์กลางของภายในเลย ก็ล้อมรอบไปด้วยภูเขานะครับ แล้วก็ การจัดสวนนะครับมีทั้งทุเรียน มังคุดเงาะมะม่วง ส่วนใหญ่จะเป็นทุเรียนนะครับ จัดพื้นที่ดินเป็นชั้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 นแล้วก็ ตรงไหนที่เป็นแอ่งลึกก็ทำเป็นที่เก็บน้ำทำมีคันในการกักเก็บน้ำเพื่อ สูบน้ำขึ้นใช้รถ ข้างบนนะครับ ก็ต้องใช้เทคโนโลยีหน่อยค่อยจะลำเลียงน้ำขึ้นมาข้างบนได้นะครับ น้ำก็เก็บไว้ชั้นๆตามที่เห็นนะ ที่นี่ก็จะมี บุฟเฟ่นะครับผลไม้ คิดเป็นหลายหัว มีห้องกาแฟนะครับใครจะดื่มกาแฟ มีห้องกาแฟให้ดื่ม ครับบรรยากาศโดยรอบนะครับ ต้องย้อนกันดูอีกที มองไกลๆข้างในก็จะมีชุมชนอยู่ ชุมชนก็จะอยู่ในพื้นที่ดินของใครของมันนะ สวนใครสวนมันตามว่า
ยังส้มๆไปงาม
ไม่มีถ่ายสะพานด้วยเว้ยน่ากลัว
นั่นน่ะสิพี่น้อยจะใส่เนี่ย นั่งหอยแล้วเนี่ย มีบุฟเฟ่
หืม
นั่งมี เฟ่
ครับประตูนี้เป็นประตูลงไปบุฟเฟ่นะครับ ต้องจองล่วงหน้านะมาซื้อตั๋วหน้างานไม่มี ครับใครจะไป บุฟเฟ่นะฮะลงบันไดไปซิกแซกหน่อยนะ สูงสูงต่ำ เป็นสะพานแขวนนะครับ เข้าไปที่ห้องบุฟเฟ่ อยู่ด้านล่างนะครับ ดิ่งลงไป จะตกสะพานไปเอาชีวิตรอดได้ก็ถือว่าใช้ได้นะ ใครๆมาก็หวังจะมาชิมผลไม้นะครับ แต่ว่าบัตรเต็ม จากนั้นก็จะเข้าไปในห้องกาแฟ สำหรับท่านที่คอเป็นคอกาแฟ ได้ขึ้นสะพานไปชมวิวชั้นสูงสุดนะครับ โดยรอบของพื้นที่ แต่ละทิศนะจะมีมุมให้ดูวิว ครับ ใครจะปีนขึ้น ขึ้นชั้นไปที่ แม่ธรณีบีบมวยผมข้างบนโน้นก็ปีนขึ้นไป ของมุมกาแฟก็จะมีให้ดูได้ทุกทิศเหมือนกัน ดูวิว แล้วเราก็ดูวิวชั้นที่สูงที่สุดก็ขึ้นบันไดนี้ไปนะ ชั้นสูงที่สุดของเรือนกาแฟ ครับของ ดูลิกคาเฟ่ บิสโตร
อ่ะ ทำไมไม่ตามมาเร็วๆ
กลับมาแล้วครับเที่ยวอีกเที่ยวหนึ่งมาแล้วฮะ อันนี้ก็เป็นคน พื้นเมืองชนพื้นเมืองของที่นี่นะ พื้นเมืองของชาวจันทบุรี ครับ ก็ต้องพูดสำเนียงจันทบุรีนะ พูดภาษาจันทบุรี คนจันทบุรีมาแล้ว
ป้ารอถ่ายรูปอย่างเดียวเลย ไม่มีใครจองจองไม่ได้
No เอาอยู่สิเราอยู่ เรายังไม่ตาย
ก็ขอขอยุติตอนนี้ไว้เท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ